อ้าวนี่ ดูอันนี้ได้ ก็ดูนะ พระหล่อโบราณได้แทบทั้งประเทศ นะครับอ่ะ นะปะหาวัตถุมงคลดีๆ เก็บ นะคนที่ ไม่มีตังเช่าผมบอกเลยนะ แคปหน้าจอเขียนชื่อไว้ในโทรศัพท์ได้ความรู้ ดูไลฟ์ผมเนี่ยแคปหน้าจอได้วันละยี่สิบองค์หนึ่งปีเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าองค์คุณ มีความรู้เรื่องพระเครื่องแล้วนะครับ นะแท้เก๊ดูยังไงหรือสงสัยถามได้ อันนี้คือพระ สมเด็จเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะ มาเลยครับเริ่มสนุกกันแล้วครับ นะพระสมเด็จเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะสภาพนี้ สวย อ่ะ สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาท สมเด็จหลวงปู่โต๊ะเยือนอินเดีย เดี๋ยวเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะอ่ะเดี๋ยวผมใส่ไข่ปลาก่อน
เท่าไหร่อ่ะ
ไข่ปลาขึ้นแล้ว
อ้าวไม่ได้บอกราคาเขาจะปิดถูกเหรอ
สามพันห้าร้อยบาทบอกไปแล้ว
ประมาณห้าเอาไปแล้ว
อ่าแต่หลังจากไข่ปลาขึ้นสมเด็จเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะของผม นะครับ แปดพัน พี่โอเก็บพระชุดนี้ใส่ถุงให้นะโอที
เด็กน้อย
พาเรียกลงให้หน่อย
ใส่ถุงพร้อมอันนี้ ดีเลยเยอะนะครับอ้าวหลวงพ่อเดิมวันนี้
อ้าวแล้วพี่โทรมาได้เลย
หา
พี่โทรมาได้แล้ว
สามพันห้า
ไข่ปลาขึ้นก่อนปะ
กินก่อน นิดเดียว
นิดเดียว ก็ต่อจากไข่ปลา
อ่ะพี่โทมัสถ้าพี่โทมัสยืนยันจะรับกดหนึ่ง
เอาเนี่ย
เก็บไว้เก็บไว้ข้างนอกใส่เปล่าไว้ใส่เปล่าไว้
ยีรีมเยอะต้องใจเย็นพี่เขาบอก
อ่ะช่วงนี้ แนบ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อน้อยสร้างอันนี้ปีไม่เกินหนึ่งศูนย์ครับ โอมานุญาล้างเงินให้หน่อย อ่า ไม่เกิน
โอ้ไข่ไข่อะไร
อ่าปีหนึ่งศูนย์
เข้าไปตรงฝั่งพี่นะ
นี่แนบลงสี
รู้จักน้ำยาแล้วเลยนะ
ครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ อ่ะใครเอาแหนบหลวงพ่อเดิมอันนี้ นะเอาไป พันสอง เอาไปพันสอง โอเก็บปิดตานี้ให้ดีพอคิมหนองเสือ
ปิดแล้วตามด้วยราคานะ
ปิดแล้วตามด้วยราคา
ฝากไว้หน่อย
คนไม่ได้ปิดรู้ข้อมูลพิมพ์ให้ข้อมูลกันได้ ครับผมพี่ไตตันพันสองร้อยบาทแหนบหลวงพ่อเดิม แต่ทีเด็ดคือนางกวักหลวงพ่อเดิมพิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์ใหญ่ปกติพิมพ์เล็ก มีนางกวักมีปิดตา สำหรับหลวงพ่อเดิมวันนี้ปิดตาพ่อเดิมกับนางกวัก โอ้เนื้อเมกะพัดด้วยเห็นไหม แม่ดูโลหะเมกะพัดครับอันนี้ยุคต้นๆจริงๆยุคนี้มันเจ็ดกว่าก่อนปีเก้าสาม เยอะเนี่ยเนื้อแบบนี้ อ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากนางกวักหลวงพ่อเดิมนาทีเดียวไป ย้ำนาทีเดียว นางกวักหลวงพ่อเดิมไปเลยครับ นี่วันนี้ผมอยากให้อะไรมาคุณอยากได้อะไรที่คุณเคยเห็นอยากได้วัตถุมงคลอะไรที่คุณเคยดูมาหลายหลายวันขอทิ้งไว้ ครับสวัสดีครับอ้าว สามพัน บาทนะ สามพัน บาทนะครับผม นางกวักหลวงพ่อเดิมพิมพ์ใหญ่นะ
สามพันบาทครับพี่ถาอะไรนะพี่อะไรกันห้าพันไปแล้วพี่ป้อง
ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าใครจะได้นางกวักหลวงพ่อเดิมคือ เมกะพัดเนี่ยต้องทำพิธีหลอมเรียกหัวใจธาตุ ทำยากกว่าเหรียญธรรมดาครับ
ห้าพันบาทครับตอนนี้ห้าพันบาท
อันนี้พิมพ์ใหญ่ ผมได้วัตถุมงคลแบบนี้ผมตื่นเต้นกับนางกวักมากสุดเพราะเป็นพิมพ์ใหญ่
ห้าพันห้าครับ
ซึ่งผมไม่เคยได้
แล้วทำไมไม่เก็บไว้อะลืม
ให้เข้าไป
หายากห้าพันห้าครับตอนนี้
นะ
เจ็ดพันบาทครับ
โอ้โหนางกวักหลวงพ่อเดิมผมให้แต่หัววันครับอ้าว
เจอเจอแต่โอ๊ตเล็กนะ
ใช่ หมดเวลาครับ
แปดพันครับแปดพันหนึ่งหมื่นบาทครับ พี่ชาติพันนะ หนึ่งหมื่นบาทผมประกาศชื่อได้แต่ผมไม่รู้ว่าใครปิดนะครับผมได้แต่คร่าวๆนะครับต้องดูเครื่องแอดมินเป็นหลักนะครับ
โอ้โหนางกวักหลวงพ่อเดิมนะมาแล้ว
หนึ่งหมื่นห้าร้อยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสามร้อยไม่ทันครับที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
โอ้โหใครได้ไปดูกันครับเรียบร้อยครับอ่า
เดี๋ยวแอดมินสรุปนะครับ ผมขานชื่อได้อย่างเดียว เราเอาเครื่องแอดมินเป็นหลัก
รายการต่อไปอยากได้อะไรมา
อ๋อพิชาติพันธ์ครับสรุปแล้วพิชาติพันธ์
อ่ะมาต่อไปครับ
ทำบุญดิทำบุญ
หลวงพ่อแดงได้เดี๋ยวรอกันไปส่วนปิดตาหลวงพ่อเดิม พิมพ์ใหญ่
โอ้นี่สวย
ปิดตาหลวงพ่อเดิมพิมพ์ใหญ่ไป นะปิดตาหลวงพ่อเดิมพิมพ์ใหญ่ครับ
โอ้สมัยก่อนเขาทำไม่เขาหล่อไม่กระพัดแบบแน่นมากเลยครับ
ใช่ ขอบคุณมากๆครับหนึ่งนาทีเหมือนเดิม พร้อมแล้วไป
โอ้ สองพันบาทครับ
ราคาแรกมาเวลาผมก็ต้องเดินให้
สองพันห้า ห้าพันครับ ห้าพันบาทครับ
เอาละครับใครจะได้ไป
ห้าพันห้าครับห้าพันห้าตอนนี้
โอ้โหปิดตาหลวงพ่อเดิม คือตอนนี้ให้ไปดูที่อื่นก็ไม่มีนะ
ห้าพันแปดครับ
อ่าตอนนี้ให้ไปดูที่อื่นก็ไม่มีนะครับผมจะบอกเลย
โอ้นี่สวย
สวย
ห้าพันแปดครับ
ก็คำว่าปิดตาหลวงพ่อเดิมอ่ะ อีกหน่อยก็จะแพงเหมือนปิดตาปู่บุญ
อีกหน่อยก็จะแพงกว่ารูปหล่อกว่าเดิมดิ
เพราะปกติเหรียญ้ท่านเหรียญท่านรูปหล่อท่าน
บอกเลยโอ แพง
สิงมีดก็แพงหมดแล้ว
เออ ห้าพันเก้า หกพัน
หมดเวลาครับผม
หกพันหนึ่งหกพันห้าครับ โอ้โหมันสวยจริง
โอ้ถ้าปิดตาหลวงพ่อเดิมพิมพ์ใหญ่ราคาเท่านี้นี่ต้องบอกว่า นะสบายกระเป๋าแฟนเพจครับ
หกพันหกครับ
อ้าวสบายกระเป๋าแฟนเพจใครจะได้ไปไปดูกันครับ โอ้ปิดตาหลวงพ่อเดิมราคานี้เอา นะฮะ
หกพันหกครับ ผมผ่านชื่อได้เฉยๆนะครับแต่ว่าเราจะใช้แอดมินเครื่องเดียวนะครับ ไม่รู้ใครได้ต้องรอแอดมินสรุปนะครับ
นะฮะ
หกพันหกครับ ผมผ่านชื่อได้เฉยๆนะครับแต่ว่าเราจะใช้แอดมินเครื่องเดียวนะครับ ไม่รู้ใครได้ต้องรอแอดมินสรุปนะครับ
ก็
มีกลิ่นเนื้อครับ
คือเราชอบเนื้อเมกะพัดนะครับ